Sa-aing in France.
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าหอไอเฟลนะครับ มันก็คือปิดนะคะที่กั้นสีเหลืองๆนี้เขาคือสูงมากเราก็เห็นหอไอเฟลแค่นี้นะครับ และหอไอเฟลก็มีการซ่อมแซมนะครับ ซึ่งบรรยากาศอาจจะไม่สวยมาก เพราะฉะนั้นเราก็ทำได้แค่นี้เนาะ ตอนนี้มันเป็น confinement ตอนนี้เราก็ถ่ายอะไรไม่ได้เยอะเนาะ เพราะว่ามีตำรวจ ก็คือเราก็ต้องไม่ให้เป็นที่สังเกตนะจ๊ะ เพราะว่าการถ่ายรูปติดเขานะครับ ในต่างประเทศในฝรั่งเศสเนี่ยมันจะผิดกฎหมายนะครับ การที่นำภาพคนอื่นไปออกอากาศโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับ คนตัวนี้เป็นย่านคนรวยของปารีสนะครับ ก็จะสังเกตว่าตึกเขาก็จะมีตึกขนาดใหญ่ดูหน้าต่างสิอ่าเขาก็จะมีสวนที่หน้าบ้านของเขาด้วยนะครับ เป็นย่านแบบคนมีเงินเนาะที่มันก็จะแพงนิดนึง ปกติเราจะเห็นแบบอพาร์ตเมนต์แล้วก็เป็นแค่อพาร์ตเมนต์แล้วก็ไม่มีสวนเป็นของตัวเองแต่ตึกแต่ละตึกตรงเนี้ยสวนหน้าบ้านสวนหลังบ้านคือมีนะครับทุกคนตอนนี้ก็วันที่สามแล้ว ตอนนี้เราตื่นนอนขึ้นมา เจ็ดโมงสิบห้า เดี๋ยวเราจะไปซื้ออาหารเช้า ซื้อครัวซองนะครับ พูดดังไม่ได้นะครับเดี๋ยวหลานตื่น ทุกคนอากาศข้างนอกหนาวมากเลยวันนี้ เราต้องใส่หน้ากากเราจะต้องป้องกันตัวเอง เพราะว่าช่วงนี้ปารีสอยู่อยู่ในช่วงที่โควิดสายพันธุ์อังกฤษคือกำลังระบาดหนักนะครับ รัฐบาลฝรั่งเศสกำลังหารืออยู่ว่าจะต้องล็อกดาวน์ภาคเหนือตอนนี้หรือเปล่านะครับเรามาถึงร้านนี้นะครับ Bonjour. Euh, j'aurais voulu deux croissants et euh, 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 six mini pains au chocolat, comme ça. Et euh, une normande, s'il vous plaît. C'est ça. Et voici. Merci beaucoup. Passez une bonne journée, madame. Au revoir. เราได้มาแล้วนะครับ อันนี้คือปังนอร์มอนนะครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ เขาว่ามันอร่อยนะครับเราซื้อให้พี่สาวนะครับ เพราะว่าพี่สาวทานไข่ไม่ได้ เพราะว่าหลานยังกินนมอยู่แล้วหลานแพ้ไข่นะครับ สวัสดีค่ะลีลา อืมซีโอเขาว่าอย่างคะ
เราจะระบายสีหรือเราจะนั่งตรงนี้ใช่ไหม
อนันดาสวัสดีครับ เพิ่งตื่นนอนอืมตื่นนอนก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ เป็นแบบว่า ฉันอยู่ตรงไหนบนโลกนี้ <laughs> พี่สาวก็ระบายสีอยู่นะคะ
ซื้อมาเยอะแล้วแม่ไม่มีกล่องให้หนู
ถักเปียให้ลีลา เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว
อาจจะกลับบ้านแล้วรักๆนะคะจุ๊บจุ๊บกันหน่อยจุ๊บจุ๊บ
จะกลับบ้านแล้ว จุ๊บจุ๊บ จะกลับบ้านแล้ว
เอออยากอาย
Merci, merci Pascal aussi.
เออ โอ้บายแล้วบ๊ายบายบ๊าย บาย
Au revoir Lila.
อ่ะบ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye. <laughs> รถไฟมาแล้วค่ะ ตอนนี้งานไฟไหม้มาก ขอโดฟกาแฟก่อนหนึ่งเพื่อความปัง ได้มาแล้วนะจ๊ะคาปูชิโน่ค่ะ เขียนชื่อถูกด้วย เลิศมาก ตอนแรกว่าจะเขาถามชื่อก็ลืม ตอนแรกว่าจะบอกว่าปวินสุดา
มันนามัน โหนกหนอ
<laughs> ไม่ได้จ้า ทุกคนเรามาดูที่ Départ นะครับ Departure นั่นเอง Départ ก็คือรถไฟที่จะไปที่แกลร์มงเฟรองนะครับ จะเป็นเครื่องที่เราจะสอด ticket เข้าไปในนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้กำลังรอเพื่อนสาวนะคะที่จะมาหาเรา นางซื้อผัดกะเพรามา ให้เรากินในวันนี้ก่อนขึ้นรถไฟแล้ว นางก็จะชอบทำให้กระเทยนั้นต้องงานไฟไหม้อีกแล้ว <laughs> เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วที่เราจะต้องไปขึ้นรถไฟเนาะ เดี๋ยวรอนางกัน แล้วค่ะ Yes Queen Yes Queen มาถึงแล้ว <laughs> วันนี้เพื่อนสาวซื้อมาให้นะคะ นางแบบมิสแกรนด์ลียงนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ผัดกะเพราค่ะทุกคน โอ้ยงานไฟไหม้อีกแล้วนะคะ เราจะต้องรีบขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนิดนึง เพื่อนสาวมาส่งนะคะ รถไฟของเรานอนยาวไปอีกค่ะ สี่ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวก็จะให้สามีมารับ บ๊ายบายค่ะเพื่อนสาว ทุกคนตอนนี้มาถึงที่สถานีแกลร์มงแฟรองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาโยอันกันนะครับ กูกูสวะทุกคนเรามาถึงบ้านแล้ว เหนื่อยมากอิดโรยเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราขอจัดของก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งและกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Sa-aing in France.